นี่คือคลังสินค้าที่ยกระดับโลจิสติกส์ภาคใต้ ในรูปแบบเดียวกันนี้จะช่วยยกระดับธุรกิจของคุณได้อย่างไร ตามน้องมาเลยค่ะ เดี๋ยวน้องจะพาไปหาคำตอบกัน สวัสดีค่ะคุณบี
อ้าวคุณน้องสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้แอบเข้ามาแล้วก็แอบเห็นกำลังทำงานกันอยู่เลย เมื่อกี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ค่ะก็ลูกค้ามาเก็บสินค้าเพิ่มค่ะก็มีการใช้โฟล์คลิฟต์เล็กๆน้อยๆในการย้ายของเข้าออกคลังค่ะ
อ๋อ อืมค่ะก็เป็นสินค้าที่นี่ก็คือเป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็ทีนี้อยากจะสอบถามคุณบีค่ะว่าที่เนี่ยค่ะนอกจากจัดเก็บสินค้าแล้วยังมีบริการอย่างอื่นพิเศษอีกไหมคะ
ค่ะของคลังเราเองนะคะลูกนี้ที่เรายืนอยู่ก็สองพันแปดร้อย ตารางเมตรค่ะณตอนนี้พื้นที่ก็เต็มแล้วนะคะก็
เต็มแล้ว
Facility อื่นๆที่ได้ให้บริการค่ะก็จะมีทั้งตัว handling in out ในการที่จะนำสินค้าเข้าแล้วก็ในการจ่ายออกหรือว่าการกระจายสินค้านะคะไปยังสถานที่ต่างๆที่ลูกค้าได้ได้แจ้งมาว่าให้ไปส่งที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อื่นๆเราก็ยังมีสินค้าที่เป็นสินค้าพิเศษที่เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ค่ะ
อืม
ตัวนี้เราก็จะมีการใช้เครนนะคะเพราะว่า สังเกตได้ว่าประตูของคลังเราอะค่ะจะมีความสูงค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสามารถนำรถเครนขนาดใหญ่หรือว่ารถบรรทุกขนาดใหญ่ค่ะสามารถเข้ามาในคลังแล้วก็ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นตักออกหรือว่าย้ายเข้าย้ายออกอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำในคลังได้เลยแล้วก็
อืม อ่า
ที่สำคัญก็คือไม่เปียกฝนแน่นอนค่ะ
โอเคเมื่อกี้เมื่อกี้คุณบีได้แจ้งมาว่ามีสินค้าขนาดใหญ่แล้วก็สินค้าที่พิเศษคือจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะว่าสินค้าปกติแล้วจะเก็บเป็น rack ชั้นวางอะไรไปในรูปแบบนั้นไปแต่ว่าสินค้าขนาดใหญ่หรือสินค้าที่เขาเรียกว่า heavy ใช่ไหมคะอ่าสินค้า
ค่ะใช่ค่ะ
heavy พวกเนี้ยค่ะมันเป็นแบบไหนอยากอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะได้ได้ดูกันด้วยนะคะว่าสินค้าขนาดใหญ่ที่ทาง V-SERVE จัดเก็บเนี่ยค่ะมีประประมาณไหนขนาดเท่าไหร่ที่สามารถจัดเก็บได้เผื่อว่าเป็นทางเลือกกับลูกค้าท่านอื่นๆที่สนใจยังไงรบกวนคุณบีพาไปดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าคลังได้เลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่า
โอเค
โอเคตามมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสินค้าที่คุณบีแจ้งเลยใช่ไหมคะเป็นสินค้า heavy ต่าง
ใช่ค่ะถ้าสังเกตตรงบริเวณด้านหน้าค่ะเราจะเห็นเป็นลังไม้ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ
ๆอืม
นั่นแหละค่ะคือสินค้าที่เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่หรือที่คุณน้องเรียกว่าตัว Heavy ค่ะ
อ๋อ แต่เครื่องตัวเนี้ยก็คือจะต้องใช้เครื่องมือรถเครนในการตักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในการพิจารณาตัวสินค้าเครื่องจักรขนาดใหญ่อะค่ะต้องดูน้ำหนักของสินค้าแล้วก็ขนาดเป็นสำคัญค่ะว่าเราเนี่ยสามารถใช้โฟล์คลิฟต์ตักได้ไหมหรือว่าต้องเป็นเครื่องมือที่ใหญ่กว่าอย่างสังเกตได้ว่าบริเวณด้านหน้าเราอะค่ะจะเป็นชิ้นใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำหนักหรือว่าจะเป็นตัว
อืม อืม ค่ะ อืม
dimension
ค่ะ
ทั้งนี้ก็คือต้องใช้เครนเครนในที่นี้ก็จะมีน้ำหนักหลายประเภทแตกต่างกันออกไปค่ะการใช้งานก็อย่างที่แจ้งว่าต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
อืม ก็คือว่าเราก็เหมือนสินค้าขนาดใหญ่ก็จริงแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าเครื่องมือของเราเนี่ยค่ะสามารถรองรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมนะคะต้องมาดูเรื่องคำนวณเรื่องอ่าเอ่อเครื่องมือที่ใช้ในการตักไม่ว่าจะเป็นตัวโฟล์คลิฟต์แฮนด์ลิฟต์หรือจะเป็นในตัวของรถเครนก็ดีนะคะ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยค่ะข้างหลังของเราเนี่ยนะคะคือมันใหญ่มากจริงๆถ้าเกิดว่ามุดูไปนะคะเมื่อกี้เนี่ยคือแบบสูงกว่าเราแบบเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อาคารกว้างแบบสูงใหญ่ที่ว่าเมื่อกี้ที่คุณบีแจ้งเลยว่าสามารถเอารถเครนเข้ามาได้นะคะดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีสินค้าที่จะนำมาฝากเป็นสินค้าที่ติดเครื่องมือเครื่องจักรขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะก็อย่าลืมคิดถึง V-SERVE นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้คุณบีแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นดีกว่าว่าที่นี่ยังมีบริการอะไรพิเศษอีกบ้างนะคะไปดูกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของคลังสินค้าหาดใหญ่ก็ว่าได้ค่ะด้านหลังของบีนี่เองนะคะเป็นห้อง Temperature Control Room ค่ะที่เป็นห้องเอ่อจัดเก็บสินค้าที่ต้องควบคุมอุณหภูมินะคะเช่นพวกอาหารเสริมค่ะพวกยาแล้วก็เวชภัณฑ์แล้วก็สินค้าอื่นๆที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิค่ะโดยเราจะมีการเปิดแอร์นะคะทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศานะคะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสินค้าของลูกค้าค่ะไม่เสียหายแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหาห้องเก็บสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมินะคะทาง V-SERVE เองค่ะก็ยินดีให้บริการลูกค้าค่ะณตอนนี้ทางเราก็พร้อมให้บริการเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ไปชมในส่วนของคลังสินค้าก็ดีนะคะหรือห้องชิลรูมก็ดีนะคะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะคะดิฉันเองเนี่ยก็อยากจะรู้นะคะเกี่ยวกับวิธีรักษาความปลอดภัยหรือว่าวิธีการเอ่อทำความสะอาดของที่นี่นะคะว่าทาง V-SERVE เนี่ยค่ะมีมีวิธีการดูแลรักษาแล้วและดูแลความปลอดภัยอย่างไรค่ะ
ค่ะเมื่อตอนช่วงต้นนะคะที่เราได้ไปเห็นพื้นที่ของคลัง V-SERVE ว่าใหญ่มากเลยนะคะทั้งฝั่งภายนอกเองแล้วก็ภายในนะคะอย่างแรกเลยก็คือเราจะมีแม่บ้านทำความสะอาดค่ะเซตเนี่ยไว้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ค่ะที่แม่บ้านเขาจะเข้ามาทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นตัวหยากไย่เองค่ะหรือว่ากวาดพื้นทำความสะอาดแล้วก็ดูแลรวมไปถึงสินค้าของลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยอื่นๆค่ะคุณน้องก็จะมีตัวกล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วี ค่ะที่บันทึกแล้วก็ record ตัวเอ่อรถเข้าออกแล้วก็ดูแลสินค้าของลูกค้าภายในคลังค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะยังไม่หมดเท่านี้นะคะก็คือจะมีรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะโดยรปภของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกะด้วยกันก็คือกะเช้าแล้วก็กะค่ำนะคะที่เอ่อจะมาดูแลความปลอดภัยของเอ่อสินค้าของลูกค้าค่ะ
ค่ะก็ถือเป็นการจัดการคลังสินค้านะคะที่เต็มรูปแบบแล้วก็เต็มระบบนะคะทั้งทั้งในความสะอาดแล้วก็ทั้งความปลอดภัยก็ดีนะคะถือว่าเป็นคลังสินค้านะคะที่มีความครบครันครบวงจรทุกอย่างเลยนะคะก็ยังไงก็อยากให้คุณบีนะคะฝากคลังสินค้าของ v-serve อีกสักหนึ่งรอบนะคะ
ได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าทั่วไปหรือว่าคลังที่ต้องการควบคุมอุณหภูมินะคะก็สามารถติดต่อ V-SERVE ได้เลยค่ะได้ทุกช่องทางนะคะโดยบีเองค่ะจะเป็นคนดูแลที่เกี่ยวกับด้านการขายแล้วก็การโปรโมตต่างๆของคลังสินค้าค่ะหรือว่าหากลูกค้าท่านใดนะคะอาจจะมีโปรเจกต์ในอนาคตที่มองหาตัวเก็บสินค้าหรือว่าคลังสินค้าเก็บสินค้าค่ะก็สามารถติดต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นได้เลยค่ะก็ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะถ้าหากอยากให้เรานะคะแนะนำบริการอยากอะไรของ v-serve อีกนะคะก็ inbox เข้ามาได้เลยนะคะหรืออย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ไปแล้วค่ะ
นะคะ